วันนี้พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับในการสื่อสารกับองค์พระแม่กาลีและพลังงานของจักรวาลเพื่อสื่อสารกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใครที่อยากได้พลังงานดีๆอยากได้คำชี้แนะขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆค่ะ 3 2 1ไพ่สำรับแรกเป็น Divine Nature Oracle อยากจะรู้ว่าธรรมชาติจักรวาลจะสื่อสารอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่คะ Dance ไพ่สำรับที่2ไพ่กาลีมหามายา พระแม่กาลีอยากชี้แนะอะไรอยากจะบอกอะไรและอยากจะ สื่อสารอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ ตีคุณะและสุดท้ายไพ่กาลี Oracle พระแม่จะ confirm สำหรับคำชี้แนะนี้ว่าอย่างไร ชินมัสตาไพ่ใบแรกจักรวาลกำลังสื่อสารว่าตอนนี้คุณควรจะเอาตัวเองปลดปล่อยออกจากพันธนาการเดิมๆของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณตอนนี้จะอยู่ในความสุข อุดมสมบูรณ์ความทุกข์หรืออะไรก็ตาม เขากำลังตอกย้ำว่าคุณสามารถเป็นและมีมากกว่านั้นตอนนี้ถ้าใครกำลังทุกข์นะคะคุณต้องเปลี่ยนแปลงพลังงานนี้กลายเป็นความสร้างสรรค์จากการแสดงออกของคุณการเคลื่อนไหว movement dance หรือศิลปะเนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตของคุณได้คุณกำลังจะลุกขึ้นและคุณสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอครับ ตีคุณนะพี่หมอขอบอกเลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันใหญ่กับคุณเนี่ยจะมาหาคุณและบังเกิดกับคุณสุดท้ายเลยพระแม่กาลี confirm ด้วยไพ่ของชินมัสตาพี่หมอขอบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยพลังของชินมัสตาเนี่ยประจำอยู่ที่อาจารจักระซึ่งเป็น Third Eye สามารถเปิดในเรื่องของการเงินความ abundance ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอย่างที่บอกเลย keyword ก็คือคุณต้องเอาตัวเองออกจากพันธนาการและกรอบของตัวเองค่ะเห็นไหม ออกจากกรอบ ลดความเป็นตัวเองลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าฉะนั้นเนี่ยจะได้รับอะไรคุณต้องกล้าตัดบางสิ่งออกจากชีวิตคุณความสัมพันธ์สิ่งของหรือนิสัยอะไรที่เป็นความ darkness ในตัวคุณต้องรู้ค่ะแล้วคุณจะได้การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนพลังของคุณเนี่ยกำลังจะถูก transform เปลี่ยนแปลงคุณรู้วิธีการที่จะต้องจัดการตัวเองแล้วฉะนั้นเนี่ยไปทำลงมือจัดการกับตัวเองนะครับเพราะสิ่งใหญ่ๆพรอันประเสริฐกำลังรอจะมาหาคุณอยู่ค่ะ